สวัสดีครับ เอฟ ซี น้ำหมักสูตรสองของจานต้นนะครับมาเยี่ยมสวนนกำนะฮะยางที่ทรุดโทรมที่สุดในสามโลกนะครับใบแดงแล้วเด้อมกราก็แดงละแต่ก็ยังกรีดอยู่ จนกว่าน้ำยางมันจะไม่ออกเนาะ
น้ำยางมันไม่ออกก็อย่าแล้วแหละ
แฟนนกำด้วยนี่ นกัน
น้ำยางมันไม่ออกก็พักแล้ว
ค่อยๆพักเนาะตัวนี้มันยังออกอยู่ก็กรีดไปเนาะ
เออ ทีนี้มันยังออกอยู่พอได้ใช้อยู่ อืม
เมื่อก่อนเนี่ยยางสวนนี้เป็นไงสัมภาษณ์สิฮอดบ่ออกมันบ่
มันบ่จะออกแล้วแต่เก่า
เป็นยาง
แค่ใช้น้ำหมักนี้มันก็ออก พอได้ใช้อยู่ได้ออกดีอยู่
ใช้น้ำหมักสูตรสองของจานต้น
จ้า
ลูกน้องนี่ไม่ค่อยรู้หรอก
เออลูกน้องไม่คงรู้เลยใช้อย่างเดียว
ใช้อย่างเดียว ว่าน้ำหมัก น้ำหมักอาจารย์ต้นเป็นยังไง
เออ
นี่นี่นี่จากมีดนี่เอานี่นี่นะ
สองมีด
สองมีดเนาะ
อืม
อยู่สภาพยางทรุดโทรมเนาะนะกันเนาะนี่เบิ่งครับผมใช้เบิ่งนี่ก่อน
สอง นะ สภาพยางก็ทรุดโทรมนี่ ต้นก็แตก
ต้นก็แตกยางก็สอยแต่ก่อนเขาใช้แต่ยาเร่งมันบ่
ใช้แต่ยาเร่งแล้ว
คนงานก่อน
คนงานแต่ก่อนเนาะ
มันเป็นยางสอยเนาะเป็นยางสอยที่ดิบยาเร่งเมื่อก่อนคนงานแต่ก่อนนะจนเปลือกยางมันจะแตกอย่างนี้แหละครับ เอฟ ซี เนี่ยหน้ามันจะตายอย่างเงี้ยนะแล้วก็หาหาจุดเอาเนาะ
หาจุดเอาแล้วตรงไหนมันออก มันก็ออกเนาะ
อืมต้นไหนมาออกมันก็ออก
ค่อยว่าทั้งครึ่งมันยืดถึงไปเบิ่งเอานี่ต้นเตะนี่
โอ้ทั้งเทิง แปลให้ฟังถ้าทั้งทั้งบนเนี่ยถ้ายืดถึงนะเขาต่อไม้เอาเนี่ยเพิ่งเอาน้ำยางนะ
เออมันเอาไม่ถึงเนาะเออข้างบนมันเอาไปถึง
หน้าเรียบๆอย่างนั้นนะ ข้างบนไม่เอาไม่ถึง
อันข้างล่างก็เอาหน้าเก่ามันนี่แหละ
ฮะหน้าเก่าแผลแผลมันสร้างมาใหม่เนี่ยเนาะ
หน้าเก่าเพมันสร้างใหม่ได้อันนี้นี่หน้าเก่าเพมันสร้างใหม่
เออเออมันสร้างใหม่ เอาไปแบบนี้แหละนี่มันเปลือกแตกเปลือกแล้ว
ไปแบบนี้แล้ว นี่ตัวนี้มันลงมันยังบ่ออกเขาก็เอาแค่นี้
แล้วต้นไหนจะพักเนี่ยนะกันสัมภาษณ์หน่อย
จักไปไปก็เราก็ดูเด้เวลามันหน้ายางมันน้ำมันไม่ออกเราก็พักก่อนเนาะช่วงนี้มันยังออกอยู่
แล้วก็หยุด มันหนาวหนาวมันมีน้ำยางอยู่ก็พักเอ้ยก็กรีดต่อ
เออมันยังออกอยู่มันจะเป็น มันจะเป็นปลายอัน
ไปมกรา
กุมภาไปพุละ
ไปกุมภาพูนะ
มันว่าบางทีนะก็จะถึงเกือบถึงปลายกุมภาแต่ช่วงไอ้อีต้นแต่ช่วงนี้มันออกอยู่เราต้องกรีดไปซะก่อน
โอ้ เนี่ยโอเคดี
เออช่วงนี้มันยังออกเราก็ต้องกรีดไปก่อนมันพอมันพอได้อยู่ดิ
มันพอได้อยู่
อืมพอได้อยู่
สูตร สูตรสวนเราเนี่ยคือจะไม่ตัดหญ้าเนาะให้มันรกให้มันมีความชุ่มชื้นในดินใช่ไหมถูกไหม
อืม เออ ก็ยังทีก็อยากตัดอยู่
อย่างนี้ก็อยากได้อยู่
พูดแล้วทางบนแล้วคอยย่านเนาะแต่
รกขนาด
เอ้ยตะกำนี่
แต่เราก็เอาเครื่องตัดอยู่ได้ล่ะปีละสองครั้งได้เนาะ
อืมเครื่องตัดปีละสองครั้งเออ
หน้านี้ก็อย่าไปตัดมัน ให้มันมีความชุ่มชื้นดีกว่ามันยังเขียวๆหญ้าเขียวๆนะ
เห็นอยู่บ่นี่
รักษาความชุ่มชื้น
เห็นอยู่บ่ต้นเห็นเห็นเห็นเขาแกะอันนี้มันออกมันสิซึมแบบนี้เลยตัวก้อยเราบ่ตรง
เอออย่าไปแกะมันแกะ
นี่นี่แกะอันนี้นี่นี่
มันก็จะเออเดี๋ยว แกะแกะขี้ยางออกนะ
เออมันหน้านี้
ขี้ยางมันเหนียวเหนียวนะครับ เอฟ ซี ดึงมึงดู
นี่
ขี้ยางที่ไม่ได้ใช้ยาเร่งมันจะเหนียวมากนะ
ขี้ยางเห็นไหม
อืม
ขี้ยางอันนี้นะถ้าเราแกะมันจะย้อยออกมาเลยได้ขี้ยางอันนี้นะได้
เหนียว อืม
นี่ นี่มันก็เป็นแบบนี้แหละ
ถ้ามันเราแกะออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นเป็นตุ่มๆอย่างนี้ออกมาเนี่ย
อืมบัดนี้นี่
แปลว่าแปลว่ามันดีเหรอเพราะว่าเรามากรีดบางๆมันก็ออกนะแต่ว่าอย่าไปแกะนั่นแหละพูดถึง
อืม
แต่พูดถึงเราได้ใช้น้ำหมักดีอยู่
อืม
ฉีดทุกกี่อาทิตย์
อืม
สัมภาษณ์หน่อยฉีดบ่อยไหม
อาทิตย์ สองอาทิตย์
สองสามอาทิตย์
เออสองสามอาทิตย์ครั้งหนึ่ง
ช่วงนี้ก็ห่างแล้วไปทำนาปัง
เออช่วงนี้ห่างทำนาปังอยู่เดี๋ยวก็เลื่อมอีกแล้ว
เดี๋ยวก็เริ่มมาพ่นอีก
อืมพ่นอีกทีนี้ก็ปิดหน้ายาง
อืม
จบ
ใช่
เนาะ
พ่นแล้วก็กะเดี๋ยวปิดหน้ายาง
อืม
แล้วก็พฤษภาใส่ปุ๋ยก็กรีดใหม่
อืม
วนอยู่อย่างนี้แหละเกษตรกรไทย
เนาะ
ขอบคุณครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ
บอ